เขาสัญญากับผมนะ ว่าเขาเห็นด้วย เสียงข้างมากเขาจะโหวตตาม แต่วันที่มีการโหวตจริงอยู่ประเทศญี่ปุ่น อยู่ยุโรป แค่ไม่มาเป็นองค์ประชุมสามารถล้ม แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากพี่น้องประชาชนได้ แล้วเราจะเลือกตั้งไปทำไมเนี่ย หกพันกว่าล้าน แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่าท่านผู้บริหารหรือทางอาจารย์จะรู้สึกรักแล้วก็ทนุถนอมผมเหมือนอย่างที่ผมรักธรรมศาสตร์หรือไม่ เพราะ หัวข้อที่ให้มาพูดในวันนี้คือเรื่องประชาธิปไตยเสรีภาพและก็ความยุติธรรมใจคออาจารย์จะให้แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ชนะเลือกตั้งเมื่อวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม รวบรวมเสียงได้ สามร้อยสิบสอง เสียง แต่ถูกสภาบนปัดตกไปทำให้เข้าบ้านใหม่ที่ชื่อทำเนียบรัฐบาลไม่ได้ มาพูดเรื่องนี้จริงๆเหรอครับอาจารย์ ถ้าเป็นภาษาผมกับอาจารย์คงต้องใช้คำว่าปะเหมาะเคราะห์ดีที่แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ แทนที่วันนี้จะอภิปรายอยู่ในสภากลับได้มีโอกาสมาเจอกับเพื่อนใหม่ที่ธรรมศาสตร์แห่งนี้ ถ้าเป็นภาษาของเพื่อนใหม่เขาใช้คำว่าจังหวะนรก จังหวะโบ๊ะบ๊ะมากนะครับที่เลือกหัวข้อให้ผมมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ประชาธิปไตย ง่ายๆประชาธิปไตยก็คือบอกว่าระบบที่ทำให้ความแตกต่างทำให้เกิด ความสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้โดยคิดถึงว่า one man one vote หนึ่งคนมีสิทธิ์เท่ากัน ยึดโยง กับพี่น้องประชาชนจำนวนมากที่อยู่ในประเทศนี้ แต่การจะเข้าสู่การเลือกนายกรัฐมนตรีเขาแค่ไม่มาเป็นองค์ประชุม คนที่เป็นนายกแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนเลือกมามากที่สุด สามารถจัดตั้งรัฐบาลมากสุดเป็นตัวแทนเสียงกว่า ยี่สิบเจ็ด ล้านเสียงเพียงแค่ วุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้งลากตั้งไม่ใช่เลือกตั้ง แค่ไม่มาประชุมเขาสัญญากับผมนะ ว่าเขาเห็นด้วย เสียงข้างมากเขาจะโหวตตามแต่วันที่ มีการโหวตจริงอยู่ประเทศญี่ปุ่น อยู่ยุโรป แค่ไม่มาเป็นองค์ประชุมสามารถล้ม แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีที่มาจากพี่น้องประชาชนได้ แล้วเราอยู่ในระบบประชาธิปไตยที่เราบอกว่าคนเท่ากัน มีคนมาใช้สิทธิ์อยู่ประมาณ สี่สิบ ล้านคนได้สสมา ห้าร้อย คน ตีซะว่า สองแสน กว่าประชากร ประชากร สองแสน กว่าได้สสหนึ่ง สสหนึ่งคน แต่ในขณะเดียวกันมีวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง สองร้อยห้าสิบ คน สามารถบอกได้ สามารถโหวตสวนได้ สามารถมาตรวจสอบ คุณสมบัติของนายกรัฐมนตรีได้ แต่ในขณะเดียวกัน ใครเป็นคนตรวจสอบคุณสมบัติของวุฒิสภาที่มาจากการแต่งตั้ง แล้วเราจะเลือกตั้งไปทำไมเนี่ย หกพัน กว่าล้าน อันนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ ทั่วโลกกำลังเจออยู่ ประชาธิปไตยกลายการเลือกตั้งกลายเป็นสิ่งที่เผด็จการสมัยใหม่ เลือกใช้ให้มีการเลือกตั้ง แต่ใช้เงื่อนไขทางกฎหมายและองค์กร ที่ องค์กรอิสระที่ไม่รู้อิสระจริงหรือเปล่า ในการยุบยั้งประชาธิปไตย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า สิบเก้า ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram YouTube Twitter และ TikTok ค่ะ และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวมาเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วค่ะ